แต่เดิน ถนนรามคำแหง ตรงนี้เป็น Ramkhamhaeng 24
อ๋อ
ตรงนี้เป็น หัวหมากทาวน์นะจ๊ะหรือสมัยก่อนตรงนี้เคยเป็นเซ็นทรัล ใช่ ตอนนี้เขากำลัง renovate กันอยู่เนี่ยล้อมรั้วแต่ว่ายังเข้าได้อยู่นะเขาเว้นทางเข้าไว้อยู่
อืม
พูดมากวันนี้เรามาทำไมเนี่ย
มาให้มันเหนื่อยเล่น
อารมณ์เสีย เรื่องมาอัปเดตบรรยากาศกันที่ถนนรามคำแหง
เวลาเดินดูพื้นด้วย
เริ่มตรงนี้เลยเนอะจากราม 24
เดี๋ยวจะไปสะดุดรักกัน
เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ
ใช่
ไปค่ะ
เรามาดูกันว่ามันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน
ใช่นี่ปี 2025 ล่าสุด ไม่ใช่ล่าสัตว์นะ
ถ้า
ใช่
ล่าสุดเราถูกแล้ว
<laughs> นี่เข้ายังเปิดได้เข้าได้อยู่
นี่ไงทางเข้าเห็นไหม
หัวหมากเซ็นเตอร์
เป็นบิ๊กซีเก่า
เมื่อกี้เราเห็นที่ป้ายที่เราอ่านก็คือจะเป็นหัวหมากทาวน์ใช่ไหม เขาจะทำอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง renovate อยู่
ใช่
ไป
เดี๋ยวสะพานเนี้ย น่าจะทน
ดูบรรยากาศหน้ารามกันต่อนะจ๊ะทุกคนของขาย สมัยก่อนของขายเยอะมาก
สมัยก่อนคนเดินแน่นมาก
ใช่ ก็ตอนนี้เขาไม่ค่อยให้ขายบนไอ้นี่ไงฟุตบาท
เบียดกันเลยอ่ะ เออ
ก็เลยจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ยังมีอยู่ ตลอดทาง
เมื่อก่อนมันมีสองฝั่งฝั่งนู้นฝั่งนี้
นี่ หัวหมากทาวน์เซ็นเตอร์
อ๋อ
ต้องมีบิ๊กซีด้วยแน่เลย เดี๋ยวเขาทำเสร็จแล้วเขาพามาดูถ้ามีโอกาส เนาะ
ใช่
มือถือเคสโทรศัพท์ ฟิล์มกระจก ทำไมเขาไม่ยอมเลิกสักทีอ่ะ
อะไรอ่ะ
ติดฟิล์มเนี่ยติดกันมานานแล้วมันไม่เลิกล่ะ
ไปซะเดี๋ยวจะโดนเจ้าของร้านตบ
ไอ้
อุ้ย
น้ำหอม50 บาท100 เสื้อมือสอง สาหร่าย10 บาท
ในห้องยังมีอยู่
ขนมจีบด้วย พิซซ่าฮัท
หาเรื่องแม่ง
ร้านทำฟันไอ้
เรื่องไหม หาเรื่องไหม
ทำไมอ่ะ
จัดฟันแม่ง
อ้าว
อ้าว
อารมณ์เสีย เราก็นึกว่าอะไรตกใจหมด ซอยรามคำแหง29แวะเข้าไปดูนิดนึงไหมมีของกินเยอะอยู่
เออกินข้าว
เป็นท่าเรือรามคำแหงด้วยนะท่าเรือคลองแสนแสบ มีรูปแม่ ตกใจหมด ขนมเธอ
ของฉัน
วินะเหมือนจะนิ่มนะ เนี่ยของกินเยอะ ซอยรามคำแหง29 อ่ะนิดนึงแล้วออก
อ่ะเดี๋ยวสิไปให้อีกนิดนึง
<laughs> ก็เราบอกเข้านิดนึง
ไปอีกหน่อย
เห็นไหมของกินเยอะเนาะข้างใน ไปถึงท่าเรือเลยมั้งน่ะ เอาไปเดินข้างนอกต่อดีกว่า รถเยอะมากเลยระวัง
รถเยอะมาก
ข้ามมา กับข้าว แกงถุง ร้านเครื่องสำอาง ไปกันต่อ
ภาชนะ
บ้าบอ
เอาเหรอ
อ้าวไม่รู้จะเล่นอะไรนึกไม่ทัน
เนี่ยกูชงให้มึงขนาดนี้มึงก็ไม่เล่น
เฮ้ย <laughs> ตอบอะไรไม่ทันตอบอะไรไม่ทันก็บ้าบอไปก่อน <laughs> ของขายอันนี้ เครื่องสำอาง39 3ตัว100อย่างเงี้ยถึงจะลด ไม่ใช่แบบผลไม้เงาะอะไรเงี้ยโลละ40 5โล200มันลดตรงไหนวะ เคยเจอไหม
เคย
ไอ้
ไอประเภทแบบ ไอ้นั่นน่ะ
โลละ20 5โล 100
เออมาตามบ้านอ่ะเข้าตามซอยอ่ะ
ลดตรงไหน เสื้อผงเสื้อผ้าก็ยังมีขายอยู่ รองเท้า แตงไทย
ฮะ
แตงไทยฟัก
เนี่ย
มะกรูด บรรยากาศเนาะ
เมื่อก่อนนะไปร้านไหนก็เจอแต่เสื้อนักเรียน
เออ
เต็มไปหมด
ก็มีพวกกางเกงรีวายพวกเสื้อยืดมือสองเงี้ยเยอะ เสื้อวงเสื้อวินเทจครับ ดูฝั่งนู้น ม.ราม
นี่ กางเกงยีน
เออ
เด็กทันสมัย
ของขายก็ยังมีอยู่ทุกคนแต่สมัยก่อนจะคึกคืนกว่านี้ เยอะเลยแหละ โดยเฉพาะกลางคืนเนาะเย็นๆอะไรเงี้ย เสื้อยืดนะจ๊ะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนกลางคืนโคตรน่าเดิน
เออ ตัวละ100ป่องกระเป๋า Ramkhamhaeng 33นี่เราเดินไปทางด้านที่จะไปบางกะปิแยกลำสาลี <laughs> เดินเหมือนแบบเดี๋ยวตกหลุมเดี๋ยวตกหลุม ทำเล็บ159รองเท้า
ไปอีก
ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ
เดินช้าๆเข้าไว้ เวลาสะดุดจะได้ไม่เจ็บ
เออ ชาไข่มุก ไปเรื่อยๆ
ไม่แอร์
ตรุษจีนตรุษจีน
มันจะตรุษจีนอีกเหรอ ตรุษจีนมันประมาณเดือนไหน
เดือนนี้แหละ
เดือนนี้เหรอ
เสื้อยืด100 บาท แล้วก็ Ramkhamhaeng 35เมเจอร์ฮอลลีวูด อันนี้เมเจอร์ฮอลลีวูดใครทันมั่งสมัยก่อนไปห้างเวลโก้ <laughs> ใครทันคอมเมนต์บอกด้วย เมื่อก่อนเป็นเวลโก้นะเกิดทันเปล่าเออ
เนี่ย โอ้
ชอบมานั่งเล่นข้างบนเป็นโรงหนัง
อันนี้ยุคไหนเนี่ย90
ประมาณนั้น โอ้มีเซเว่น ข้างในยังมีอะไรขายอยู่ไหมนะเงียบๆ โอ้ยข้างในเงียบหมดแล้ว
เงียบเลย
เรียบร้อยเหลือแต่ข้างหน้านี่แหละเนาะ ห้างเวลโก้ในอดีต
เก่าแก่จริงนะน่ะ
เนี่ยแล้วตรงเนี้ยกางเกงยีนรีวายขายก็เต็มเลยเป็นแนวเลย
ใช่ใช่ใช่
เออเสื้อยงเสื้อยืดเนาะ หน้าเวลโก้เนี่ยเยอะมาก
เราต้องแขวนตามเนี่ยตามราวอ่ะ
วางกับพื้นเลยกินยีนก็มี ตรีมตรุษจีนมาเลย เนี่ยเย็นๆเลิกงานก็ไปเดินเล่นได้มีของขาย เฮ้ย มีน้องขายด้วย มีกระต่ายด้วย ไอ้ ซอย37ไม่เดินเร็วไปใช่ไหม
ซื้อนาฬิกาไปแถวร้าน
เดินเนาะ ข้างด้านท้ายๆนู่นน่ะของขายเยอะ
ซื้อข้อมือสักเรือนก็พอ พูดลอยๆ
ใครอยากให้ซื้อก็โอนตังมา
โอ้ย
เสื้อผงเสื้อผ้า ร้านทำผม ขายอะไรเอ่ย อาหารตามสั่ง 37/1 ข้างหน้าก็จะเป็น ราม 39 ซอยวัดเทพลีลา
เทพลีลา
ถึงเวลาเดินขึ้นสะพานลอยแล้วคือชุดนักศึกษานักเรียน
เออ นี่ไง
ร้อยเดียว นักศึกษา โอ้ย ขึ้นสะพานลอย แล้วลุงก็จะเป็น โรงเรียนวัดเทพลีลา ไอ้ นี่ซอยวัดเทพลีลา วันนี้รถไม่ค่อยติด เดี๋ยวเราเดินต่อไปทางด้านโน้น เริ่มหอบแล้วนะ เริ่มมีเสียงหอบ
เห็นไหม
<laughs> อะไรอะ
ไปทางซ้ายดิ มีแมว
อะไรวะ ไอ้แมวดำ ได้ยินเสียงงูเห่าไหม
ฮะ
เสียงงูเห่า
มีด้วยเหรอ
งูเห่าที่ไหนมาขู่ฟ่อฟ่ออยู่
มึงหอบ
<laughs> อารมณ์เสียมากกว่านี้
มึงไม่มีมึงแค่งูเห่า กูกลัวจงอางไว้แล้วตอนเนี้ย
<laughs> คือขาดเลยนะ โอ้ยนี่ศิลปะประติมากรรมของประเทศไทยไม่มีใครเหมือน
นี่แหละ Amazing
นี่แหละกทม เลิศ สุดยอด ไอ้ น่าถ่ายรูปเนอะ
ขาย ขายเยอะในช่องเยอะ
<laughs> มาบอกมันเป็นเรื่องจริง โรงเรียนเทพลีลานะจ๊ะ เข้าไปในโรงเรียนเลย นี่ใครเคยเรียนที่นี่คอมเมนต์บอกได้นะ ไอ้รปภ.มองเฉียดเข้าไปนิดนึงบอกอุ๊ย สะดุด น้องหอม เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ไปของจะเริ่มขายเยอะแล้ว อ่ะเริ่มจะมีร้านขายของมากขึ้นแล้ว
เริ่มพัก
โตเกียว ชานม10 บาท
เราอยู่ที่ Ramkhamhaeng ไม่ใช่เหรอ
ใช่
โตเกียวได้ไง
อารมณ์เสียอีกแล้ว
คิดว่าต้องไปถึงญี่ปุ่นเลย
หงุดหงิด
อย่าลืมไปตัดออก
<laughs> Ramkhamhaeng 41แล้ว
อันไหนฟังไม่รู้เรื่องก็ตัดออกไป
ทุกอันนี่แหละ ไก่ทอด
เฮ้ยเข้าใจ
นี่ร้านประจำ ข้าวเหนียวมะม่วงจำได้ไหม
ลองได้มา
เราแวะซื้อประจำ โอ้ยตรงนี้ เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ไปจะของกินเยอะ มะม่วง ผลไม้มงคล บะหมี่เกี๊ยว
นี่ไง เขาก็บอก ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ
อารมณ์เสีย เมื่อก่อนเราจำได้มันจะมีดังกินแต่เราไม่รู้อยู่ตรงไหน
อืม
จำไม่ได้จะเป็นร้านดังกินพวกเด็กวัยรุ่นชอบมานั่งเต็มร้านเลย แต่เราไม่เคยเข้าไปนั่งเคยผ่าน
นี่กูเคยเข้ามานั่งกินแบบไอ้เนี่ยนะ เออเนี่ยหนังสือ สอบ
<laughs> เขายังใช้กันอยู่เหรอ เนาะ
น่าจะมี
เหมือนจะเป็นแบบ มือถือเนาะ
อืม
อินเทอร์เน็ตกันหมดแล้วยังมีใช้อยู่นะ เออ
แต่พวกเนี้ยมันจะไอ้นี่ จะอ่านเพลินกว่า
เหรอ ไปต่อ โอ้คลินิกทำฟันดูดิทำน่ารักมากเลยทำนั่งรอกันแบบ นั่งกันแบบเป็นคาเฟ่เลยเนาะ อันนี้คือคลินิกทำฟันนะพี่ เก๋จัง
ประกันสังคมปี900 บาท
เออแล้ว
กูไม่เคยใช้เลย ปีที่แล้วไม่ได้ใช้
เดินกันไปเรื่อยๆไม่รู้จะไปถึงไหน
เดี๋ยวแล้วคุยไปหมดกู
ดูซิว่าวันนี้กำลังขาจะเดินไปได้ถึงไหน ตรงนี้อะไรเอ่ย
แล้วนี่เขาจะทำอะไร
น่าจะเป็นทางขึ้นลงรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสายสีส้มนี่ไงรฟม.น่าจะเป็นทางขึ้นลง อีกหลายปีกว่าจะเปิดเนอะรถไฟฟ้า <laughs> เสื้อผ้าแล้วจ้ะ สุดยอด
เกตรงนี้
ใช่
ว่ามัน
ยำ มียำเส้นแก้วด้วย
รอข้าว
มาไม่หยุด รอรถนิดนึง โอ้โหมาไม่หยุดเลย
เอาเกมที่เรา
ไปเราต้องเดินเลยต้องแทรก ไป ค่ะ 43/1
ได้
ร้านอะไรอ่ะ ทำผม พอทำผมก็นั่งรอสบายเหมือนคาเฟ่อีกแล้วดีจังเลย
ก็รอ ภรรยา
อะไรเออเนอะระหว่างรอก็สั่งน้ำกิน
ใช่
เออ
ทำเป็นเรื่อง
รถเมล์มากมายหลายสาย โมดิตราม คอนโดหรู
นี่
นี่ KFC ด้วยเก๋มาก เอาสักห้องไหม ใครอยากให้เราเอาสักห้องก็โอนตังมา <laughs> บ้าบอไม่ใช่ห้องละบาท2 บาท โอ้ยมีบันไดเลื่อนด้วยเห็นไหมคอนโดเลิศมากเลย เก๋จัง ไปต่อ แม็กแวลู
อะไร แม็ก
อีออนแม็กแวลูพันจันทร์ ราม 49รถก็ติด
หน้าราม ถ้ามารถติดมาก
ใช่ เฮ้ยร้านขายหนังสือ
ไหน
เดี๋ยวนี้เขายังอ่านหนังสือกันอยู่เหรอ หนังสือการ์ตูนด้วย
งานก็มี
เออ มีหนังสือพิมพ์
หายากเหมือนกันนะ
เออ
หายาก
ส่วนใหญ่อะไรก็อยู่ในมือถือหมดแล้วเนอะ เฮ้ยกล่องจุ่ม น่ารักจัง ไอ้ดูตาเนี่ย ไอ้ ตัวบิ๊กครัวใต้ ข้าวมันไก่ กลิ่นข้าวมันไก่ เหมือนมีขิงด้วยอ่ะ ไอยูคำด็อกชีส
อ๋อเดี๋ยวจะ
มีหน้าเลือดออก
กำดาวกูไหลแล้วนี่อะไรของมึง
<laughs> แย่งมุกหมด นี่
กางเกงวัยรุ่น
บักใหญ่ โอ้ยตุ๊กตาเต็มบ้านเลย หมูเด้ง เดินเก่งนะ
คนอื่นเหรอ
กูเนี่ย <laughs> คาเฟ่อเมซอน
เอาไหมคืนนี้ไม่ต้องหลับต้องนอน
บ้าบอคอหอยพอก
จัดให้สักแก้ว
ไอ้ ทีมงานแปลเอกสารเข้าเล่มดูดวง อ๋อ ชุดนักศึกษาก็มีนะจ๊ะ เดินไปเดินมาเริ่มมืดแล้ว โหต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากเลยเก่ามาก อยู่มานานแล้ว อยู่มาคู่กับสายไฟ สุดยอด ราม51ไส้กรอก ลูกชิ้น ได้ลูกใหญ่เลยโหเม็ดใหญ่
มันยังกินไม่หนำใจ
เนอะเว้ยเอาไง
แหวนหยก ฮะ
เอาไง
เดี๋ยวไปเจอที่ไอ้นั่น
ถ้าไม่เจอล่ะ10 บาทโถกรอบแก้ว โอ้แม่ค้าเสียงหวานมากทุกคน ราม51นะจ๊ะตรงข้างหน้าเรา
ซอยนี้บ้านที่มีแต่ของกินอ่ะ
อีกเลยไปอีก ตอนนี้ก็มีของกิน รู้ได้ไงวะ
อ้าวเมื่อก่อนกูเด็กแถวนี้
เข้าไหมอย่าเลย ไปต่อดีกว่ามืดแล้ว ไม่ตอบดิ ขนมจีนป้าอ้วน ใครเคยอยู่ตรงไหนอยู่ซอยไหนเม้นบอกกันได้นะทุกคน กล้วยทอดอินโดนีเซีย Ramkhamheng 59ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยศูนย์อาหารมินิพลาซ่าร้านอาหารอิสลาม
อ๋อแหละ59
ใช่ มินิพลาซ่าเราเคยทำคลิปไปแล้วนะใครอยากดูก็ไปหาดูได้ในช่องเราเลยเนาะจะมีร้านอาหารอิสลามเยอะมากเข้าไปดูไหม
ได้ อร่อยด้วย
ลองเข้าไปดู
เข้าไปดู
แว็บหนึ่ง เออกระโดดไปนี่ได้ไงเนี่ย <laughs> ร้านเยอะข้างในอ่ะ นู่นข้างในตามสั่งเยอะเราเคยมานั่งกินกัน เนาะสะอาดดีด้วย
ขายก็อร่อย
ใช่ ใช่ อย่าลืมนะใครอยากดูมินิพลาซ่า search หาในช่องเราได้เลย ยำเหรอ มีโดนัทด้วย
กิน
ไหน โดนัทวอฟเฟิล อุ้ยปิ้งย่างอีกแล้วไก่ย่างแดงๆ
ไงเยอะ
เออ เนอะ แฉะเลยแหละไม่ใช่เยอะไม่แฉะ ไอ้10 บาท5 บาท ไส้กรอก ลูกชิ้นไม้ละ5 บาท ถึงหรือยังล่ะ ที่มึงบอกน่ะ
ใช่แหละตอนนี้แหละมั้ง
ไอ้ Ramkhamhaeng 61
ลองดูสิ
ไอ้ ที่เราเคยมาซื้อแกงมานั่งกินข้าวกัน โอ้ยเหมือนเขาจัดใหม่เนอะ
สมัยก่อนอ่ะ
เออเราจำได้มันจะมีถังขยะเยอะๆเนี่ยเราจำได้นี่
เนี่ยก็ใส่สลงมาสมัยก่อนกูเดินใส่สลงเลยรู้ไหม
สมัยหนุ่มๆป่ะ
เออสมัยหนุ่มๆ
ไอ้ เรื่องร้านแกงที่เราเคยซื้อแถวนี้แหละแต่เขาจัดใหม่ไป ออกไปข้างนอกกันต่อ ผลไม้
เมื่อก่อนไม่มารถเมล์นะจ๊ะนั่งเรือมา
ไอ้ ใช่ไหมไม่ใช่ เอาไง
ฮะอยากกิน
เอาไง ถุงเท่าไหร่
ขายยังไงครับ
ถุงละ40จ้ะไก่เชียง
เอาเปล่า
เอา
เอาสั่ง
เอาแค่ไก่เชียงเหรอ อยากกินอะไรปะ
ไม่
เอาแค่ไก่เชียง
ค่ะ ไอ้
ดีแล้วเดินกลับมา ไม่งั้นกูไม่เห็นนะเนี่ย
ร้านแบดินได้ แกงใต้เยอะเนาะ ขนม
ตอนแรกไม่แน่ใจหันไปดูคนขายโอ้โหชัดเลย
ลูกชิ้นปิ้ง โอ้ยร้านกับข้าวร้านแกงเยอะมากเลย ปูผัดผงกะหรี่ โทษค่ะ แล้วคนเยอะด้วยเนาะ
อืม
สุดยอด อืม
เนี่ยถ้าท้ายมันเริ่มจะขึ้นแบบนี้ไง
ใช่ ตรงนี้เจ้าของกินเยอะอยู่ตรงข้ามกันเนี่ยตลาดกกท ฝั่งกกทก็สวยอยู่ คนเดินมาไม่หยุด ไก่เยิ้มไก่แดง
ลงซ้ายขวาเดินลงขวาซ้ายขึ้น
ไก่ทอดข้าวหมกไก่ทอด ราม 63มีร้านอยู่นะ ใครเคยกินข้าวร้านไหนซอยไหนเม้นบอกกันได้นะอุ้ยลูกแม่ <laughs> สุดยอด ของเยอะจริง อะไรอีกไก่ทอด
ต้องมีอย่างเดียว
ข้างหน้าจะเป็นราม 65ไหมใช่ไหม
ใครที่อายุ 30 ปีขึ้นไปอาจจะรู้จักมากรู้จักดีด้วย
เออ ใช่ จุกกระจิก ตรงนู้นมีหย่อมหนึ่ง ไอ้ น้ำปั้น ไอ
ตลก
อาคาร FBT ซอยรามคำแหง 65 หรือว่าซอยมหาดไทยนั่นเอง อ้าวก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาทำไมอยู่หน้ารามทำไมไม่ขายอยุธยาล่ะ
ไม่
หลอกลวงผู้บริโภคนะเนี่ย
ไม่ เดี๋ยวกูจะ
จะให้พ่อค้าได้ยินไม่ได้นะ
ไปฟ้องพ่อค้าเดี๋ยว
ไอ้ ประมาณนี้เนาะถนนหน้าราม
อ่าฮะ
เรียกว่าอะไรนะหน้ารามสมัยก่อนเขาจะเรียกหน้ารามอย่างเดียวไม่เรียกถนนรามคำแหง แหล่งชอปปิ้ง แอะทุยทุยทุยเอาใหม่
<laughs> ถอยถอยถอย
<laughs>
<laughs>
ไป ประมาณนี้เนอะหน้ารามยามเย็น ก็มาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆ
อ่าฮะ ใช่
ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย
กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย
เจอกันคลิปหน้าเนอะขอบคุณทุกคนสวัสดีลากันตรงนี้เลยบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
ไอ้ ข้าวมันไก่ ท่าเรือมหาดไทย
อ่า
รามคำแหง 65
สวย สวยเดี๋ยวรอไฟเขียวไอ้ไฟแดง ได้เป็น